อ่าเมื่อกี้เราตัดต่อภาพไปหน่อยนะ แทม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 น้องไม่มีสอง แทมแทมแทม
เดี๋ยวผมลงก่อนนะครับ
เอาปิดใหม่ ที่ ห้ามีด้วยครับน้อง อาตาย
นี่นะครับลงลูกใหญ่เลยนะครับ
พอสาม สามไม่มีรถอยู่แล้ว
นี่นะครับปิด
หก มีด้วย น้องได้อีกแล้วอ่ะ นี่แค่เล่นเล่นเล่นนะ อ่าโดนยึดน้องโดนยึด ยังไม่เข้าใจ นี่ อือ น้องมีน้องมี ไม่ลูกใหญ่ไหม ใหญ่พี่ขอพี่ขอประหลับ พี่ขอประหลับพี่ขอกับน้องหน่อย เออ
หก
นะ ไม่มีตรงนี้ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปนี้แบบว่า
ใคร
มันเดี๋ยวมันจะตัดต่อภาพไปเมื่อกี้มันบันทึกเอาเองนะครับเราต้องลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ อากาศหนาวมากบอกให้ จังหวัดอื่นไม่รู้ว่าจะหนาวไหมครับที่นี่หนาวมากตอนเช้ามาก็หนาวอาบน้ำเสร็จก็หนาวหนาวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ